นี่แหละ ผมว่าจะมาฟันมัน
โอ้ ผู้ หมากกระถินกะบ่อึด เจ้ามาหยังอีกแล้วนี่ มาป่าหน่อไม้ติ นี่มาป่าหน่อไม้กับกล้องฮะ จะพากล้องมาหาหน่อไม้ติ
ตรงนี้ ตรงนี้ หน่อใหญ่ หน่อใหญ่
นี่กล้องซี้บอกนะ ตรงนี้ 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 หน่อใหญ่ หน่อใหญ่ กล้องบอก
มาถางตรงนี้ออก
ป๊อด ขะแนงพู ขะแนงขึ้น อันนี้ป่าข่อยหมดแล้ว
เออ เจ้าบ่มาหามันกิน
เออ
เอาอันที่เอาได้ก่อนไหม
เออ น่ะ อันไหนเอาได้ก็เอานะ
โห โตเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ยอดเล็ก ตรงนี้ยอดเล็ก
ขะแนงอีกแล้ว เก็บในสิ่งที่เก็บได้
ขะแนงนี่ตรงนี้
ขะแนงมันอร่อยไงกล้อง แต่ขะแนงนะมันขึ้นอันนี้ปะเฮาแล้ว เฮาบ่ได้มา บ่ได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์เดียวเอง
เหรอ
ปลาใหม่
ปาติโท เกือบ ไปเกือบละขึ้นละ อื้อหือ จะไปไหน นี่ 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 อยู่กับกล้องนี่
อันนั้นต้องเอาเสียมขูด
เหรอ
เอาหน่อหนึ่งใช่ไหม ไว้ให้มันโตหน่อหนึ่ง
อย่าคิดแนวใดกับที่เผ็ด เอากล้องเนาะ
เอาหน่อใหญ่ๆ สิ หน่อเล็กๆ ก็ให้โตก่อน
ให้มันโต
อือ ยุงอ่ะ อื้อหือ น่ะ น่ะ
มันโดน
จักเจ้าแล้ว เจ้าเป็นคนซับ ได้มาแล้วคุณน่ะ ตรงไหนกล้อง ตรงไหนอีกกล้อง
หน่อใหญ่นั่นหน่อไงที่ตัดแล้วยัง
ไหน
แล้วใช่ไหม
อันไหน
หน่อล้ำอ่ะ
ตัดแล้ว
ตัดแล้ว นี่หน่อนี่กับบักใหญ่บักตี เขากล้องพามาหาหน่อไม้ใช่ไหมกล้อง นี่ มะคุเทศน้อยพามาหาหน่อไม้มานี่
โอ้ แค่นี้ก็น่าจะพอแกงแล้วล่ะ
ป๊าดโถ
น่าจะแกงว่า
ได้หลายขนาดเลย บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่ง อื้อหือ เฮ้ย พ่อใหญ่นี่ ได้เต็มถุงเลย เมือละ กลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านกันเถอะ
ก็ออกลูกแล้วเนี่ย
โอ้โห เดือด พุดพุด เริ่มแกงก่อน ใส่ข้าวเบือเข้าไป แกงแซ่บๆ สู่ลูกกินเลย ลูกไม่ได้กินเหิงละ เนาะลูกเนาะ ลูกไม่ได้กินนานแล้วใช่ไหม ใส่ปลาแดกไปเลยมันนี่ สองทัพพี นี่ กินปลาแดกหอมๆ หอมๆ ตามด้วย น้ำปลา น้ำปลาหอมๆ หอมๆ ตามด้วยเกลือ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยถึงปานกลาง ตามด้วยอูมามิ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่เยอะๆ ก็แซ่บเยอะๆ ยัง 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 เราต้องใส่อันนี้ลงไป หมู
ใส่คนทำเข้าไป
ใส่ลูกลงไป
หมูสามชั้น
ใส่ลูกลงไปสามชั้น อ่ะ ให้มันสุกก่อน อ้าว เห็ดลงไป พริกหล่อนำ หมากอึพร้อม อื้อหือ หมากอึ หมากบวบ เอาลงไปเลย ป๊าดติโถ กินหมดหมู่บ้านบ่นี่วะ ฮะ เขาจะเฮ็ดหลายแท้วะ เพราะว่าสิเฮ็ดน้อยๆ หนึ่ง ผักหวานลงไปจ้า ผักหวานยั่วๆ เลยจ้า ผักหวานลงไป ตามด้วยผักข่า และแอนผักอีตู่ อื้อหือ หอมมากเลย หม้อใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นี้ ลูกกินหมดไหมนะ ไม่หมดลูกคงจะได้กิน 8 วัน 3 วัน นี่นะจ๊ะ หอมผักข่ามากเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟให้ลูกกินแล้ว ไป ไปกินกันเถอะ แกงหน่อไม้ยามเที่ยง